โอ้ยคุณผู้ชมช่วงนี้พาคุณผู้ชมย้อนวัยกันไปหน่อย ย้อนกลับไปสมัยวัยเรียน คุณเป็นไหมเวลาสอบเสร็จ มันต้องหาอะไรทำสักอย่างหนึ่ง
ดิฉันซอยผมหน้าม้า
เฮ้ยทำไมอะ
เอ้ยจริงเหรอ
อยากเปรี้ยวไงโรงเรียนให้ตัดผมแบบเสมอๆอย่างเงี้ย
แบบจริง ๆ แค่กลิ่นตัวมันก็น่าจะเปรี้ยวได้แล้วนะ
ว้า
หยอกเพื่อนหยอกหยอกหยอกอ่ะเอาจริงๆ หลาย ๆคนเนี่ยหากิจกรรมทำเวลาที่
อ่ะ ค่ะ
เออ
เราสอบเสร็จเฮ้ยมันต้องปลด
ค่ะ
นิด
ปล่อย
ยังไงอ่ะ
หนึ่ง
มันต้อง relax
ค่ะ
เออ
อย่างนี้เลยชาร์เลท วาศิตาคุณผู้ชมขาล่าสุดนี่
ค่ะ
น้องไปหั่นผมเหมือนคุณเลยอะ
อ่ะเห็นไหม
เนี่ยถูกเลยนะคะ คุณผู้ชมขาเห็นเธอตัดผมหน้าม้า see-through เก๋ๆน้องบอกว่าหนูเครียดพี่
ค่ะ เอา
หนูเครียดมาจากการสอบเนี่ย
อ้าว เออ
พอสอบเสร็จปุ๊บสบโอกาสพอดีละครถ่ายทำเสร็จปุ๊บเปลี่ยนลุคเลยจ้าเหมือนเชอรี่เลย
อ่า ค่ะ
ขอหน้าม้าเก๋ๆแบบนี้ แต่คุณผู้ชมขามันไม่เป็นไปตามที่คิดอยู่นะ คือน้องบอกว่าหน้าม้าช่วงหน้าร้อนเนี่ย เวลาจะดูแลให้มันอยู่ทรงมันยากนะเธอ
มันดูเหนียวเหนียวอยู่นะน้องชาเลตนะ
ใช่
นะคะ
มันดูเหนียวมันดูแบบไม่อยู่ทรงนะคะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเอาไว้ให้พี่แจ๊กกะลีนเนี่ยไปแชร์เคล็ดลับดีๆดีกว่าเพราะแจ๊กกะลีนเนี่ยตัวตึงเลยนะเรื่องหน้าม้า
ใช่
หน้าม้าไม่เคยแตกคุณผู้ชมค่ะ
เออ ค่ะ
อ่ะถามเรื่องการทำบุญกันบ้างดีกว่า เห็นแบบนี้เนี่ยน้องเป็นสายมูนะคะคุณผู้ชมค่ะคือน้องเนี่ยรีบบอกปัดก่อนเลยว่าหนูเนี่ยไม่ได้เน้นการมูเตลู
ค่ะ
อืม
แต่ก็เน้นการไหว้พระ
ค่ะ
การกราบพระ
อ๋อแบบทำบุญอะไรอย่างนี้เนาะ
ใช่แล้วค่ะ
เออ
คือครอบครัวน้องเนี่ยปลูกฝังเรื่องการทำบุญมาตั้งแต่เด็กๆ
เออไม่น่าเชื่อนะเป็นลูกครึ่งด้วยนะ
อืม
ใช่ค่ะ เดี๋ยวลองไปฟังเสียงของน้องกันหน่อยค่ะ
ไม่ได้แบบถึงขั้นมูหรือว่าบนอะไรเงี้ยไม่ค่อยเลยค่ะไม่สันทัดเรื่องนั้นเท่าไหร่ หนูว่าถ้าแบบไม่ได้มองทางด้านว่าแบบรับบุญนู่นนี่นั่นหนูว่ามันเป็นการให้เป็นการให้ที่ดีเป็นการทำความดีฉันว่าเป็นอย่างนั้นมากกว่า ถ้าแบบไม่ได้เป็นสายมูไม่ได้อะไรขนาดนั้นนะคะแต่ว่ารู้สึกว่าเป็นการทำความดี แล้วก็เป็นการ ให้เรียนรู้ในการให้ไปด้วยในตัวอย่างเงี้ย
นี่หลายคนคุ้นหน้าคุ้นตานะเพราะว่าน้องเนี่ยเล่นเป็นคุณชมพู่อารยาตอนเด็ก
ใช่
ไอเลยาไง
จำได
ปากต้ลาดปากแจ๋วด่าแม่ค้าในตลาดแต่ตอนเด็กตีบแตกมากนะ
ระยะ อ๋อรอเออ
ตอนนี้คือแบบแป๊บเดียวเป็นสาวแล้วนะคุณผู้ชมมีผลงานให้ได้ติดตามกันอยู่ตลอดแหละ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็เป็นนางเอกด้วยนะฝีมือไม่ธรรมดาก็รอติดตามกันต่อไปด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ